ตัวอย่างที่ 4 จงคำนวณค่า integrate dx ส่วน 1 บวก sin x วิธีทำเมื่อกี้ครูพูดแล้วไง บอกว่าให้ u เท่ากับ tan x ส่วน 2 เงื่อนไขซึ่งเรารู้โดย invert ตรีโกณมิติในชั้นมัธยมนะครับอันนี้ทีต้าจะมากกว่ากรณี tan ทีต้าทีต้าจะมากกว่าลบพายส่วน 2 และน้อยกว่าพายส่วน 2 พออย่างนี้ปุ๊บเราก็จะได้ x ส่วน 2 เท่ากับ tan inverse u diff อธิบายแล้วเมื่อกี้อย่าลืม 2 คูณไป diff x เท่ากับ 2 ส่วน 1 บวก u กำลัง 2 du ในโจทย์มันมีแต่ sin x เท่านั้นเพราะฉะนั้นเราใช้ sin x เท่ากับเศษ 2u ส่วน 1 บวก u กำลัง 2 ถ้ามันมี cos x ก็ต้องนำมาใช้แต่ในนี้โจทย์ไม่มี cos x มีแต่ sin x ฉะนั้นแทนค่าแล้วนะ integrate dx ส่วน 1 บวก sin x integrate dx dx ก็จะเป็น 2 ส่วน 1 บวก u กำลัง 2 du นะครับไอ้1บวกข้างล่างส่วน 1 บวก 1 บวก sin x ก็คือ 2 ส่วน 1 บวก u กำลัง 2 นักศึกษาต้องระมัดระวังนะการบวกนะครับเดี๋ยวครูอธิบายประกอบตรงนี้ อธิบายประกอบตรงนี้ เศษครูยังไม่เขียนเครื่องหมาย integrate แต่ครูเขียนการบวก นะครับเศษมันจะมี 2 ส่วน 1 บวก u กำลัง 2ไอ้ส่วนนะมันจะมี 1 บวกกับ 2u ส่วน 1 บวก u กำลัง 2เห็นไหมครับ ครูจะบวกให้ดูตรงนี้ ข้างบนไม่ต้องทำนะครับยังเป็น 2 ส่วน 1 บวก u กำลัง 2 ข้างล่างคอลนอ สองจำนวนบวกกันคอลนอก็คือ 1 บวก u กำลัง 2เลข 1นี้มีส่วนทำให้ส่วนมันเท่ากันนะครับก็ต้องคูณ ทั้งเศษและส่วนคูณ 1 ด้วย 1 บวก u กำลัง 2นี่อันนี้ 2u ส่วน 1 บวก u กำลัง 2 มีส่วนเดียวกับคอลนอนี้แล้วฉะนั้น ได้เท่ากับ 2u นี่2ส่วน1บวก u กำลังสองหารด้วยเศษ1บวก u กำลังสองบวก 2u ส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณเนี่ยเครื่องหมายตรงนี้เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษฉะนั้นไอ้เจ้า1บวก u กำลังสองมันจะทอนกันไปมันจะเหลือ2ส่วนตรงนี้ครูเขียนใหม่ว่าเป็น u กำลังสองบวก 2u บวก1นะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณมันจะเป็น2ส่วน u กำลังสองบวก1คูณกับ1บวก u กำลังสองส่วนอันนี้ครูเขียนใหม่ u กำลังสองบวก 2u บวก1ไหมครับนี้จะทอนกันไปฉะนั้นในนั้นนักศึกษาจะเห็นเหลือเศษ2ส่วน นะดูต่อครับดูต่อ ตรงนี้ก็จะเหลือเศษ2ส่วน ในนี้เขียน1บวก 2u บวก u กำลังสองเมื่อกี้ครูเขียนเป็น u กำลังสองบวก 2u บวก1เหมือนกันนะครับ แล้วแยกตัวประกอบได้ด้วยนะ u 1บวก 2u บวก u กำลังสองได้1บวก u คูณ1บวก u นี่แยกตัวประกอบชั้นมัธยมเลย มันได้2วงเล็บเท่ากันก็เขียนเป็น1บวก u ทั้งหมดยกกำลังสอง ครูเขียนใหม่ต่อตรงนี้2 integrate 1บวก u ทั้งหมดกำลังลบ2 diff 1บวก u เห็นไหมครับมันเท่าเดิม diff 1ได้0 du diff ตรงนี้ก็ได้ du เท่าเดิมเพราะฉะนั้นโจทย์นี้แปลงอย่างนี้ จากนั้นนักศึกษาก็มองเหมือนสูตร integrate x กำลังลบ2 dx อ่ะ diff x อ่ะเห็นไหม ก็จะได้ x กำลังลบ2บวก1หารด้วยลบ2บวก1ก็คือติดลบ1อ่ะจะได้ x กำลังลบ1หารด้วยลบ1เพราะฉะนั้นหารด้วยลบ1จะติดลบข้างหน้า x กำลังลบ1ก็เอาลงมา x ในนี้ก็คือครูพูดแทนคำว่า1บวก u นั่นเองฉะนั้นเราเคยเจอลักษณะนี้เยอะแล้วนะฉะนั้นง่ายๆนะครับก็จะได้2ส่วนเห็นไหมครับ1บวก u บวก c อย่าลืมแทนกลับคืน u ในนี้ก็คือแทน x ส่วน2นะตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะ ทีนี้นักศึกษาต้องกลับไปฝึกทำแบบฝึกหัด ฝึกทำ